กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่กรับชมช่องน้องคำเด้อปะลุง เนาะอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะ ป้าหนทางก็เปื้อน ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงๆ ฝนตกเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ หลังจากฝนตกรินเมื่อคืนก็ตกแฮงๆฝนนะคะ พอไอคิวเป็น สิเทคาน
กำลังสิเทคาน
เฮ็ดแต่เช้าๆเลยเนาะเฮ็ดแต่เช้าเลยเนาะเฮ้ย
กำลังตอกไม้
จะปลุกข่อยบ่เฮ้ย
บ่
ข่อยคือได้ยินเสียงเจ้า
บ่
ฝนตกรินได้นี่ครับ
อากาศบ่ตกดิน
ปลาจะมันบ่ออกเบิดบ่
บ่ น้ำบ่ได้ท่วมมา
โอ้ ตกเบิดคืนจักลืนอะไรบ่
ตกบ่คือสอดแจ้
ตกก็ได้ตกบ่แฮงบ่มีฮอดน้ำสิดำนาแล้วก็เป็นอันนี้เนาะ ตกบ่แฮง วิธี พอไอคิวเป็นเหตุเนาะ
ตอนสวนเรื่องสิที
อืม
มันแดดเนาะ เพื่อน
แม่น
ทุกที่เลย เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยเอา ได้ส่ำใดก็เอา เพราะว่าคันสิเร่งเพิ่นเกินไปก็เนาะ อันร่างกายยังบ่แข็งแรงเฮ็ดหนักบ่ได้ เฮ็ดแรงบ่ได้ ย้านแน่ จักนั้นบัดสิไปอันน่ะหาหมออีกแล้วนี่เนาะ ยาจะเบิดแล้ว
ยังอยู่
จะแทะกันนั่นแทะกันน้ำเที่ยงอยู่บ่เลยนั่น บ่ได้แทะน้ำเที่ยงบ่นี่
ใช่เลยดิ
โอ้ เออบ่ได้แทะน้ำเที่ยง โอ้ ไปดำนาแล้วเจ็บขาได้ปวดขาเมื่อคืนนี่ นอนส่ำตาย ปวดขาแฮงพี่น้องเอ้ย ขายังบ่ได้ไหนซ้ำ ได้บ่เป็นร่องอยู่บ่เลยอะไร ฮะ พอให้เคี้ยวลุกมานึ่งข้าว ยังบ่ได้สวยบ่เฮ้ย
ยังบ่ทันสิกครับ
ลงไปสิกข้าวก่อนซะ น้องน้ำฝนก็มาข้าวพร้อมกันพี่น้องเอ้ย บ่เห็น <laughs> น้องคำมาแล้วน้องน้ำฝนก็ไปมา มาข้าวอีก มาคนละบ่อน
มาคนละเทื่อ
มาคนละเทื่ออีก
เมื่อกี้ห้องบ่มา
เมื่อคืนนี่มาทางใดปู่ คือได้ยินเสียงรถ โอ้ ได้ยินเสียงรถอยู่เมื่อคืนนี่นะ บ่เฮิงพอไฟดับเนาะ
คิดว่า เฮาคิดว่าจะเอารถไปอัน ไปใส่ออกซิป่า จึงมึนๆ ไฟดับ
โอ้
ตอนไม่เจอ นี่
อยู่เพิ่นยังโหดอยู่ปะลุงเอ้ยยังบ่ทันได้แล้วเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น <laughs> น้องคำว่าสิไปซอยเพิ่นว่า วินหัวพี่น้องเอ้ยเป็นวิ่งไปดำนาเมื่อวานพักผ่อนบ่เพียงพออีก ไอคิวการ ตื่นตั้งแต่ตี 1พอลิ้น ก็มาเผาไอคิวยันไอคิวอัน โดดออกไปใส่ปลั๊กไฟโอ้ยพี่น้อง อยู่นอนแห้งแล้วเบ่งหัว ปวดหัวเป็นวิน กลับไปดำนาเมื่อวานน่ะบ่ได้พักผ่อน เป็นวิ่งเป็นเวียน รถมันดุเธอ
โอเค คุณไม่เคย
โอ้ มักม่วงก็ยังเป็นดอกอีกแล้วปะลุงเอ้ย สงสัยสิได้กินจักเลยแนวใด เฮือนก็จักสิเป็นทรงหยังดอกเฮือนก็ได้ <laughs> สิเป็นทรงรูปตัวหยัง อู้ บรรยากาศยามเช้าๆโอ้บ้านป่าเดี๋ยวสิโทรหาบ้านป่าก่อนจักหน่อย ดำนากันหรือยัง ดำนากันหรือยังน้อสิวะ โทรหาเอื้อยสนีป่าก่อน
มันไปง่าย
ดำนาแล้ว ก็โทรมาบ่วันนี้
เอาให้ลูกตา
ลูกกานี่นานะ โอ้ ข้อยบ่ได้ฮู้ได้นี่นะ ก็เลยบ่ได้ค่อยฮู้ว่าเพิ่นน่ะ ตกกะ ก็สิถามเพิ่นเนาะ คือแนวนี้ล่ะปะลุงเอ้ยเฮาก็บ่ได้ค่อยไปทางใดก็ฝากเบิ่งฝากชมเป็นกำลังใจให้น้องคำมื้อนี้เด้อ เฮ้ยเฮ็ดบ่ได้ออกบ่อยู่อันบ่ยาเฒ่านอนนาน่ะ บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ คิวก็บืนแม่คะแนวคะแนวอยู่ทางหลัง เบิ่งพ่อบาดนี้เอ้า บ่คิว ยืนเบิ่งพ่อบ่ ฮะ คิวเบิ่งพ่อ เอ้า แม่ยังบ่ได้สวยหน้าซ้ำ <gasps> โพู้น โพู้น กราบสวัสดีเด้อพี่น้อง เป็นหน้าขาวคือไอ้คิวนี่เด้นะคิวเนาะ คิวยืนเบิ่งพ่อ ยืนให้กำลังใจพ่อบ่คิวนี่เนาะ ฮะ
หน่อยพูด
ขามาหน่อยโพด เพิ่นยังส่งปูนอยู่ปะลุงเอ้ย
บ่พอ
แน่ บ่พอ จะกัดแข้วแฮงเลยลูก มือกล้องทางหลังนี่กัดแข้วแฮงแฮง ที่นั่งกวดๆ อยู่ กัดแข้วหยัง แข้วสิขาด แข้วสิเหียน แข้วสิเหียน ไอ้คิวก็นั่งเบิ่งพ่อ ยังลูก ฮะ หัวสิตำกล้องเลย อะไรพี่น้อง คลิปนี้น้องคำสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ป้าลุงเด้อ ที่เข้ามาฮับชมเป็นกำลังใจให้น้องคำกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี แม่น